สวัสดีครับ วันนี้จะมาเป็นผู้บรรยายการใช้งาน CrewAI เบื้องต้นนะครับ โดยเนื้อหาภายในคลิปก็จะมีประกอบไปด้วย CrewAI คืออะไร การใช้งาน และก็ผลลัพธ์ที่ได้จาก CrewAI ครับ ครับ CrewAI คือ Python Framework ชนิดหนึ่งครับ ที่ช่วยให้เราสามารถสร้างหรือออกแบบทีมขึ้นมา เพื่อมาแทนที่หรือมาช่วยเหลือ แล้วก็มารับผิดชอบโปรเจกต์ของเรานะครับ ครับ โดย CrewAI ประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือ Queue นะครับ Agent แล้วก็ตัว Task นะครับ ตัว Agent เปรียบเสมือนลูกมือของเราครับ ที่สามารถมอบหมาย role แล้วก็มอบหมายงาน แล้วก็ Back Story ของเขาให้ได้ครับ ตัว Task ก็คือเปรียบเสมือนเอ่อระบบการทำงานครับ หรือ Task งานนะครับ โดยที่แต่ละ Task ก็จะมี Agent แต่ละ Agent คอยประจำอยู่แต่ละ Task นั้นๆนะครับ ตัวส่วน Queue ก็เปรียบเสมือนภาพรวมของงานนะครับ หรือเป็นระบบของงานนะครับ เอ่อจะคอยทำหน้าที่ประสานงานระหว่าง Agent แล้วก็ระหว่าง Task นะครับ เพื่อเพื่อติดต่อมอบหมายงานกันและกัน แล้วก็อ่า ถามคำถามของ Agent กันและกันนะครับ ครับ การใช้งานของ CrewAI นะครับ ก็จะมี สาม แพ็กเกจหลักด้วยกันที่สำคัญนะครับ ก็มี LangChain CrewAI แล้วก็ ดี เอส เอ็ม Service นะครับ ซึ่งในตัว ดี เอส เอ็ม Service นี่จะใช้มาเป็น Agent หรือเป็น แอล แอล เอ็ม นะครับครับ ในส่วนของ Import ก็จะมี สอง ส่วนหลักๆด้วยกัน ก็คือส่วน CrewAI กับ แอล แอล เอ็ม นะครับ แล้วก็ส่วนเครื่องมือสำหรับ Override Code นะครับ ในส่วน Override Code นี่เดี๋ยวจะอธิบายใน kernel ถัดไปอีกทีนะครับ ครับ ในส่วนมาดูในช่วง CrewAI ด้วยก่อน เครื่องมือสำหรับ CrewAI ก่อนนะครับ ก็คือ CrewAI import ด้วย Agent Task แล้วก็ Queue แล้วก็ Process นะครับ ซึ่งใน สี่ เครื่องมือนี้จะเป็น สี่ เครื่องมือที่สำคัญของ CrewAI นะครับ แล้วก็ คิว เอ ไอ ดอท แอล แอล เอ็ม นี่จะมาใช้สำหรับเป็น เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ override อีกทีหนึ่งนะครับ ใน kernel ที่ สอง ครับ คือ kernel สำหรับการ override code ครับ วัตถุประสงค์ของการ override code ครั้งนี้ก็คือ เพื่อให้ แอล แอล เอ็ม ของ ดี เอส เอ็ม Service ของเราสามารถใช้งานร่วมกับ CrewAI ได้นะครับ โดยการที่เราจะเข้าไปแก้ที่ class คิว เอ ไอ ดอท แอล แอล เอ็ม อีกทีหนึ่งนะครับ โดยให้แก้ call function เพื่อให้รองรับกับ output ของ แอล แอล เอ็ม ดี เอส เอ็ม Service ของเรานะครับ ครับ หลังจากที่ override code เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือเราก็จะเอาคลาสที่ override มาประกาศเป็นตัวแปร แอล แอล เอ็ม นะครับ โดยที่จะใส่ เอ พี ไอ key ครับ เอ พี ไอ key ในที่นี้ก็คือ ดี เอส เอ็ม Service เอ พี ไอ key นั่นแหละครับ แล้วก็ส่วนตัวโมเดลก็เป็น Ollama สามจุดหนึ่ง นะครับ หลังจากประกาศตัว แอล แอล เอ็ม เสร็จสิ้นแล้วครับ ก็จะเอา แอล แอล เอ็ม มาใส่ในคลาส เอ่อหรือพารามิเตอร์ของคลาส Agent นะครับ โดยที่ Agent ตัวนี้เราจะกำหนด role ให้เป็น Information Agent นะครับ แล้วก็ให้กำหนด goal ให้เขาเป็นคืนข้อมูลเกี่ยวกับ Topic ที่เราให้มาครับ โดยที่จะมี backstory เป็นประปรายนะครับ หลังจากที่กำหนด Agent เสร็จแล้วก็ในในคลาสของ task นะครับ แล้วก็จะกำหนด description แล้วก็เป้าหมายครับ หรือ output ที่ต้องการนะครับ โดยที่เราจะเอา agent ที่ได้จาก kernel ที่ สี่ ครับ มาใส่ที่ตัว task งานนี้นะครับ ซึ่งหมายถึงว่าเราจะให้ agent คนนี้มารับผิดชอบที่ task งานนี้นะครับ โดยที่ description ก็คือให้บอกเกี่ยวกับทุกอย่างในเมืองไทยนะครับ Thailand นะครับ ซึ่งใน Thailand เนี่ยก็หมายถึง certain topic ของ agent นะครับ ซึ่งจะอยู่ใน goal ของ agent นี้ ซึ่งไอ้ Thailand เนี่ยครับจะทำให้รู้ว่า agent คนนี้ควรจะเขียน information เกี่ยวกับอะไร ซึ่งในที่นี้ก็คือ Thailand นะครับ โดยที่ output ที่ต้องการก็คือให้เขียนสรุป Markdown ออกมาเป็นเจ็ด bullet point นะครับ หรือ เจ็ด หัวข้อหลักๆนะครับ หลังจากที่ประกาศ task งานเสร็จแล้ว เราก็จะเอา task งานกับ agent เข้ามาอยู่ในระบบงานเดียวกันนะครับ ก็คือ class Q นะครับ ซึ่งก็จะมีรับสาม อ่า สองพารามิเตอร์หลักๆ ด้วยกันคือ agent กับ task นะครับ ส่วนใน verbose ก็คือจะเราจะเลือกได้ว่าจะแสดงผลขั้นตอนการทำงานข้างในไหมหรือไม่แสดงครับ ถ้าไม่แสดงก็ใส่เลขศูนย์ไปนะครับ ครับนี่คืออ่าการใส่พารามิเตอร์ของ agent ก็จะเป็นกับกับ task ก็จะเป็น list นะครับ ซึ่งหากมี agent หรือ task มากกว่า สอง แล้วก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะครับ ครับ แต่ในที่นี้ในตัวอย่างนี้จะมี agent เพียงแค่คนเดียวก็ใส่ไปแค่อันเดียวก่อนครับ หลังจากประกาศตัวแปร q ได้แล้ว แล้วก็เอาตัวแปร q มา dot kick off แล้วก็วงเล็บนะครับ แล้วก็ให้คืนค่า kick off ไปที่ result นะครับ ซึ่งคือผลลัพธ์ของเรานั่นเอง แล้วก็ output ที่ได้มาจาก kernel นี้ก็คือเอ่อกระบวนการทำงานข้างในของ CrewAI นะครับ ซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ เนี่ยครับ tell me all about the Thailand ครับ จากนั้นนี่ก็คือ final answer นะครับ ซึ่งก็จะคืนมาเป็น markdown format นะครับ จากนั้นตัวแปรที่ได้ครับ เราก็จะมา dot raw ครับ เราก็จะได้ตัว string format ที่เป็น markdown นะครับ จากนั้นแล้วก็เอาตัว string format ที่เป็น markdown มาแสดงมาเขียนบน kernel ที่ที่เราต้องการนะครับ โดยที่ใช้ฟังก์ชันที่เขียนไว้ในข้างต้นเอาไว้แล้วครับ นี่ก็คือรายละเอียดผลลัพธ์ แล้วก็โค้ดขั้นตอนการทำงานของ CrewAI ครับ